ซ้ายผมมา
ตาย เฮ้ยระแวงชิบเป่งเลยทางขวาทางซ้าย
ใช่ชุบได้ มันยิงไปทางขวายิงไปทางขวาอยู่ สวย
ตายเปล่า
ตัวนี้ตายรอบสามแล้วนะ สวย headshot ไปแล้ว
เฮ้ย
มีตัวไหม
เอาจริง
ไปหลังหินก้อนเนี่ย เทียบขวาซ้ายอีกตัว สองตัวนะสองตัวนะ
เจ็บ ระเบิดกูหมดเฉยๆนะซ้ายอีกตัวเหรอ
ใช่ใช่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ โอ้ยาไม่พอ
เจ็บอีก ตายหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือกะหรี่หลีหลังนี่
นี่ตัวนี้ นี่ผมตายหลังนี้นี่ผมตาย
โอเค เอาปะ
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นพี่เดี๋ยวมันก็โผล่ โอ้แม่งเอ้ยแป๊บนึงผมมีระเบิด
ไปหายาก่อนไป ตาย <laughs> ขาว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 ขอบคุณระเบิดล่อ
โดนระเบิดตัวเองไงวะ